นะครับ ก็คือมาร่วมประชุมเราจนเสร็จสิ้นการประชุมนะครับ แล้วก็ท่านนายก แล้วก็ส่วนหน่วยงานดำเนินการร่วม ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็ส่วนหัวหน้าส่วนของดอยเต่าก็เข้ามาพบ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ แล้วก็มีกลุ่มของเกษตรกรนะครับ แต่ละกลุ่มนะครับ เข้ามาหื้อ
เกษตรกรเราผลักดันมา 3 ปีแล้วนะครับ แต่ยังไม่สำเร็จ ผมอยากจะเสนอในที่ประชุมที่นี้นะครับ ให้มอบหมายให้สำนักงานเนี่ย ไปยกร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยกองทุนองค์กรชาวสวนผลไม้ ซึ่งเราทำเสร็จสิ้นไปแล้ว 75 มาตรา แล้วอยู่ระหว่างการถามความเห็นนะครับ
นะครับ เรื่องของการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาโครงสร้างราคาเนี่ย บทบาทของเฮานี่ในหน้าที่นี่เฮาบ่ว่ากั๋นละนะครับ เพราะว่าอยู่ตี้หัวกั๋นหมด เพราะฉะนั้นตี้ผมได้นำเรียนในที่ประชุมตรงนี้ว่า การแก้ไขโครงสร้าง วางโครงสร้างนะครับ เพื่อจะหารือแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาในด้านเรื่องการตลาด เพื่อกับเกษตรกรเนี่ย ในพืชแต่ละชนิดเนี่ยนะครับ มันต้องร่วมกันนะครับ
ทางเครือข่ายเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดได้ไปยื่นหนังสือนะครับ ก็ทางท่านประธานก็เอาทีมงานไปที่สำนักงานของเราก่อนนะครับ ที่จังหวัด ก็ซึ่งที่ผ่านมานะครับ เรื่องราคาข้าวโพดมัน
น่าจะควบคุมกันได้ เรื่องการใช้สารเคมี หรือการแผนการผลิต น่าจะได้มาตรฐานนะครับ ถ้าได้มาตรฐานแล้วผมว่าเรื่องราคานี่ไม่น่าจะมีปัญหา
เนาะ มันบ่ตันเหตุก๋ารณ์ครับ อย่างข้าวโพดเนี่ย มันถูกละ แล้วก็ ครับ บางครั้งมันแก้ไขบ่ตัน ดังนั้นผมก็เลยเสนอวาระตรงนี้ว่า อย่างมะม่วงเนาะ มะม่วงนี่คือมันถูกมา 3 ปี๋แล้วนะครับ 2 ปี๋แรกคือโควิดนะครับ มันถูก อันนั้นคือด้วยโควิดส่งออกไม่ได้
เพราะฉะนั้นสภาเกษตรกรจะต้องทำจะใด คือหมายความว่า อย่างตี้คุณมานิตอู้ ตี้แหงอู้ตะกี้ว่า ถ้าสมมติเกษตรกรไปทำกิ๋นในตี้ทำกิ๋นแล้วเนี่ย มันควรจะมีช่องทางหื้อเปิ้นสามารถตี้จะทำจะใดได้ก่อน แล้วอย่างเฮาบ่ต้องก๋านหื้อเปิ้นเผาเนี่ย เปิ้นก็ต้องมีเครื่องมือ